คาถาปล่อยสัตว์ เปิดม่านฟ้า เปิดม่านดิน ปฐมอัศจรรยาจารย์มายนยิน ฟ้าดินเกิดเจ้าใหญ่สงสัย ปล่อยวางสัตราให้หมดสิ้น ประทีปดวงจิตพลาจิน พลเทพรักกายเป็นอาจิน ภัยเพศแปรผันผ่อน รีบไปอย่ารอรี พระพายโชยขันอัศนี ห้ำหั่นสิ้นเคราะห์ภัยบินหนี นโมศักดาฤทธิประจักษ์ธรรมเทวเจ้า ข้าแต่ดิน ข้าแต่ฟ้า ตกสู่ข่ายแปรเป็นจีวรพระพุทธา สัตว์บินคลานไต่คืนพงไซ กุ้งหอยปูปลาสู่ธารา บัดนี้ข้าปล่อยคืนภัย เจ้าป่าเจ้าเขาโปรดช่วยพา นะโมมหาเมตตามหากรุณา อนุเคราะห์ทุกภัยมหาฤทธา อวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ ฎีกา ขอกรุณา อุทิศบุญกุศล ศิษย์ โปรดบอกชื่อนามสกุลของตัวท่านเอง ขอน้อมจิตปลดปล่อยชีวิตสัตว์ เมื่อปลดปล่อยแล้วต่อไปจะไม่ถูกแห อวนมาลากจับเข็นฆ่า อยู่รอดปลอดภัยตราบสิ้นอายุไข แล้วเข้าจุติในแดนวิสุทธิเกษตร อีกทั้งขออนุโมทนาให้เหล่าผู้ที่จับสัตว์ทั้งหลาย ได้รู้สำนึกกลับใจ กระจ่างแจ้งถึงต้นเหตุผลกรรมในสามชาติโดยฉับพลัน อีกทั้งขอได้เกิดใจพุทธญาณเสมอภาคกัน ตามหลักการนี้ที่เป็นหนึ่งไม่เป็นสอง ขจัดสิ้นหนี้แค้นกรรมเวียน ฉุดช่วยโลกช่วยชีวิต บังเกิดใจโพธิ ดำเนินวิถีแห่งพระโพธิสัตว์ ขอพระกรุณาในการปล่อยชีวิตของศิษย์ โปรดบอกชื่อนามสกุลของตัวท่านเอง ในครั้งนี้ได้ขจัดสิ้นกินจนะเครื่องกังวลสาม มีบุญญาปัญญาเพิ่มขึ้น ไตรสิกขามีความกระจ่างเพิ่มขึ้น จะขอยึดถือการดำเนินเช่นนี้อย่างมั่นคง จะขอบำเพ็ญตนในสมาธิปัญญา เพื่อฉุดช่วยเวไนย คุ้มครองปวงเวไนย มั่นรำลึก มนสิการดังนี้ตลอดไปว่า ในชาตินี้ขอได้รับแต่สันติสุขในชีวิต ฉุดช่วยเวไนยอย่างกว้างขวาง ร่วมประจักษ์ถึงอริยสัจอย่างแท้จริงเทอญ ความหมายที่แท้จริงของการปล่อยสัตว์ ปล่อยชีวิตสรรพสัตว์ ปล่อยลงสู่คูคลอง กระแสน้ำเชี่ยวพาปล่อยชีวิตรอด ปล่อยปลา ปล่อยเต่าได้ตามอุรา แต่ปล่อยแล้วยังมีการถวิลหา เอามาปรุงอาหารกินกันตามอุรา ย่อมไม่เกิดผลใดในการปล่อยสัตว์ ความหมายที่แท้จริงของการปล่อยสัตว์นั้นคือ การปล่อยสัตว์ออกจากอาหารที่ต้องกินต้องฆ่าจะดีกว่า การปล่อยสัตว์เป็นการแสดงจิตเมตตา ไม่มากแต่ละครั้ง ปล่อยลงสู่กระแสน้ำ ไหลผ่านไป จงผ่านพ้น จงอย่าได้หวนกลับมา จงรอดพ้นภัย หมู่มารจากอวนแห ลากกลับมา ร่างถูกบดเคี้ยว จงไปสู่หนทางการหลุดพ้นเวียนว่าย เกิดเป็นมนุษย์ในชาติหน้ารับธรรมะได้ พ้นตาข่ายแหอวน ผู้ที่มีจิตเมตตา ปล่อยเต่าปลาทั้งหลาย จงตระหนักรับรู้ ความหมายปลดปล่อยชีวิตจากการเข่นฆ่า ปล่อยออกจากปากทุกเพลา อย่าได้ลากแหลงสู่การจับดักมา เพื่อหั่นเนื้อเลือดเข้าสู่ปากเป็นบ่วงกรรม ภาวนาบทคาถาจิตเมตตา อุทิศกุศล คุ้มครองสัตว์เล็กน้อยมีบุญล้นเหลือ ถูกปล่อยได้จากเขียงจากถูกมีดหั่น เชือดเฉือน โยนเข้ากองเพลิง เผาร่างแสนทรมาน ปลดปล่อยออกจากวิญญาณแฝงอยู่ในสังขาร ฝังกระเพาะเป็นสุสาน อาหารต่อจากนี้บริสุทธิ์ ไร้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เราปล่อยลง ปล่อยเถิด อย่าได้ติดบ่วงกรรม ปล่อยวางรสชาติ ปล่อยออกจากการฝังแน่น ชินชาต่อการสักฆ่า มาปรุงเป็นอาหาร ปล่อยออกจากวิญญาณตนเสีย ที่มีวิญญาณสรรพสัตว์มาฝังอยู่ในมโนวิญญาณ อารยวิญญาณ ทรมานทุรนทุราย ปล่อยออกไป วิญญาณทั้งหลาย สรรพสัตว์เล็กน้อยใหญ่ เต่า กุ้ง ปลา ปลดปล่อยออกจากวิญญาณติดรสชาติ ไม่ถวิลหา วิญญาณทั้งหลายจองกรรม ติดอยู่ในแหอวนแห่งบ่วงกรรม ข้าพเจ้าผู้ลิ้มลองรสชาติ หอมหวานนั้น เรียกวิญญาณคาวเลือดติดอยู่ในคลังวิญญาณ แสดงกรรม ถูกไฟรน ถูกน้ำร้อนลวก ถูกมีดหั่นเชือด ถูกเฉือนเนื้อเจ็บแทบปางตาย ปลดปล่อยทั้งหมดสิ้น พิธีปล่อยสัตว์ทั้งปวง